กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ ช่อง Fluke Fishing นะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่วง เวลาในการทำอาหารของเราอีกแล้วนะ โอ้วันนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่มีค่อยมีสาระเท่าไหร่นะ เป็นคนชอบกินนะ วันนี้เราก็ทำเป็นอะไรดีอะ เดี๋ยว เอาเป็น ข้าวผัดแล้วกัน ง่ายๆ เมนูบ้านๆ อ่ะคิดอะไรไม่ออกอะหิวอ่ะตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วเนี่ยข้าวเช้าก็ยังไม่กินนะมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพเราด้วยนะ เราต้องมานั่งทำอาหารนะ เรามานั่งกินกันดีกว่า ไป ไปดูกันเลยว่าวิธีการทำจะเป็นยังไง ไปดู โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันทำเลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราปอกกระเทียมกันก่อนนะ มีส่วนผสมนะ เออหรือบอกว่าส่วนผสมกระเทียมสามกลีบนะ ไข่ แล้วแต่เพื่อนๆนะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะเนี่ย ไข่นะ ก็มีหมูที่หมักไว้แล้วนะ หมูชิ้นนะที่หมักไว้แล้วนะ แล้วก็มีข้าวนะ ข้าวนี่ก็เป็นข้าวข้าวเย็นนะ ข้าวเย็น นะ ข้าวเย็นดีนะเย็นดี เย็นเย็นเลยเนี่ย นะ ก็ไปดูวิธีการทำได้เลยนะ ไม่มีอะไรมาก ไป ไปดูเลย โอเค เรามาเริ่มปอกกระเทียมกันก่อนเลย บางคนก็ใส่กระเทียมไปเลยนะ ไม่ต้องปอก บางคนนะครับหนึ่ง กองกัน อันนี้หิวมากเลยครับ งวดที่แล้ว ยอดวิว อะไรวะ ผัดกะเพรานะ สี่สิบกว่า ก็ขอให้งวดนี้ก็ เยอะๆหน่อยแล้วกัน <laughs> สักประมาณห้าสิบนะ ก็ขอบคุณนะครับที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณด้วยนะ อาจจะเลือดลาดไปหน่อยนะครับ บอกไปเลยนี่กระเทียมนะ ออกไปเนี่ย เดี๋ยวเรามาติดตามชมครับ โอเคครับ มาต่อกันเลย พอปอกกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่ใน โคกนะ แล้วก็ตำ ตำเลย เดี๋ยวตัดช่วงการตำไปเลย โอเค พอตำเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะตำให้ละเอียดหน่อยๆนะ แล้วจากนั้นก็ เปิดเตาแก๊สได้เลยอ่ะ เปิดเตาแก๊สก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะ เปิดเตาแก๊สก่อน เตาแก๊สก่อนนะแป๊บนึงนะ โอเคครับ เราก็มาใส่น้ำมันกัน น้ำมันที่เราใช้นะ เป็นน้ำมันอะไรเนี่ย น้ำมันตากุ๊กนะ เออ ไม่ได้โฆษณานะ ก็โฆษณาให้เขาหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็สิทธิ์กูมาไปเนี่ย นะสปอนเซอร์ครับ รออยู่นะครับ อ่าใส่น้ำมันไป น้ำมันนี่เราใส่นิดเดียวพอนี่นิดเดียวพอนี่ การผัดของสไตล์ Fluke Fishing นะก็ไม่มีอะไรมากนะ เราจะแบ่งกระเทียมกันก่อนนะ กระเทียมแล้วแบ่งครึ่งนึงจากการตำนะครับ นะครึ่งนึงนะเดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปก่อนนะรอน้ำมันเดือดก่อน อ๋อลืมบอกไปนี่น้ำมันเนี่ยเวลาอันนี้ก็วนๆกระทะหน่อยนะไม่ไม่ให้มันติดนะ เราใส่กระเทียมลงไปเลย แล้วตีหลิวมากตะหลิวนี่ อ่ะ ทำอย่างนี้ก่อนเนี่ยให้กลิ่นมันหอมนะกลิ่นมันจะหอมมากเลยนี่แล้วก็ ใส่หมูไป หมูหลายๆชิ้นหมูหมูดูหมักแล้วนะ ชิ้นพอ ต่อไปนะถ้า เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับ การทำนะ แนะนำเลยนะการทำปรุงรสหมูก่อนอย่างแรกนะ เราต้องปรุงรสหมูก่อน เพราะเนื้อเนี่ย เนื้อหมูเนี่ยมันจะสุกยากนะ ถ้าเราไปผัดกับข้าวเลยมันอาจจะทำให้ข้าวเละนะตามความคิดของผมนะไม่รู้จะถูกป่ะนะ ต้องผัดหมูก่อนอย่างแรก เมื่อกี้ใส่น้ำมันหอยไปนะ ก็เพื่อมีรสแบบเข้มข้นนะ เนื้อหมูจะได้แทรกนะแล้วก็ใส่ผงฟ้าไทยนะ ในราคาโฆษณาหนึ่งช้อนนะหนึ่งช้อนชานะ ใส่ไป โอเค พอได้แค่นี้แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยนะ เราเตรียมถ้วยไปแล้วเนี่ย ตักใส่ถ้วยไปเลย อันนี้สามารถใช้ได้ครับสามารถใช้ต่อได้กระเทียมมาเลยนี่ลงต่อเลยกระเทียม รอแก๊สหน่อยครับ กระทะจะไหม้ คั่วกระเทียมก่อนนะแป๊บนึงนะ ไปผัดกระเทียมก่อนนะให้มันเหลืองนะ ก็ใส่ไข่เลย มันยังไม่เหลืองดีนะเรา เพื่อความรวดเร็วนะในการผัดนะที่จริงต้องเหลืองนะเราไม่เอาครับใส่ไข่ลงไปเลยนี่ ใส่ไข่ลงไปเลย สามฟองสามฟองไปไป ไปนี่ ใส่ไปนะก็ดีเลยนี่ คนไปก่อนเลยคนไปก่อน ใส่ไข่แล้ว ไข่เสร็จปั๊บข้าวต่อเลยครับท่านผู้ชมนี่อร่อยแน่สูตรนี้บอกเลย ผัดกับข้าวไปเลยครับ พวกเนื้อสัตว์นี่ก็ใส่ไว้ช่วงหลังๆนะนี่ผัดข้าวไปก่อนนี่ ปรุงด้วยเอ่อ ฟ้าไทยหนึ่งช้อนชาเอ้ยหนึ่งช้อนชานะเออขอไฟด้วยหนึ่งช้อนชาลงไป นะ แล้วก็ชูรสนะชูรสปรุงไปเลยนี่ไม่ต้องกลัวนี่ ใส่ไป นี่หน่อยนึงนะ ไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่ฟ้าเขียวนะภูเขาทองใส่ไปนิดหน่อยพอนี่สูตรการทำเราก็ไม่มีอะไรมากนะเราใส่ เอ่อน้ำมันหอยนะของโรซ่า นะใส่ไป นะแล้วผัดต่อเลย แล้วก็ใส่เออเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน ส่วนเราใส่นี่นะครับ ซีอิ๊วดำนะ สูตรหวานนะสูตรหวานนิดหน่อยพอนิดหน่อยพอให้สีมันออก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับแต่รอก่อนนะครับรอให้ ผัดจนข้าวมันสุกนะผัดจนข้าวสุกนะ ผัดจนข้าวสุกเลยนี่ ผัดจนแห้งอ่ะข้าวมันสุกแล้วนี่หว่าผัดจนแห้งแบบ นี่ยังไม่แห้งนะนี่มันยังเละอยู่นะฮะ มันจะแห้งๆรอก่อนครับ จากนั้นก็ใส่หมูไป ใส่หมูเสร็จแล้วทำไงต่อใส่ซอสพริกไป ใส่ไปเลย สูตรผมนะสูตรผม กินแล้วอร่อย ไม่เชื่อใช่ไหม ผมก็ไม่เชื่อกับสายตาตัวเองว่าผมไม่นั่งทำ รอดูครับสูตรผมนะครับ อร่อยอร่อยอร่อยยกนิ้วเลยนี่ เห็นไหมเห็นสีไหม เห็นสีไหมโอ้ย หลิวกู สูตรนี้เราไปทำตามกันได้นะ หอมมากเลยครับ ไม่รอรออย่างเดียวนะรอข้าวแบบ มันกรุบๆหน่อยนะกรุบเหมือนแบบแบบแห้งๆเลยเนี่ย มันกำลังแห้งเลยผัดจนแห้งนะผัดจนแห้ง มันจะอร่อยนะข้าวผัดนะ ผัดจนแห้งเลย กลิ่น ข้าวมาแห้งมาแล้วเนี่ยโอ้ย มันจะน่ากินนะมันจะน่ากินมากเลย อืมน่ากินแล้วเห็นไหม ตักขึ้นเลยเนี่ย ติดเตาแก๊สก่อนนี่ แก๊สเสร็จปั๊บนี่ ผัดนี่ เห็นไหม น่ากินครับ เมนูบ้านๆนะมันมีอะไรจะทำนะเมนูบ้านๆมีข้าวเย็นอยู่นะถ้าทำอย่างนี้ก็ได้นี่มันจะน่ากินเลยเนี่ย นะตักไปปั๊บนี่ เมนูบ้านเมนูบ้าน ไม่มีอะไรมาก เมนูนี้ก็ บ้านๆนะบ้านๆบ้านบ้านเลยเนี่ยใครทำไม่เป็นวะข้าวผัด เมนูบ้านๆเลยเนี่ย โอ้ยติดตื่น ตัดเข้าชมคลิป ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เรามานั่งกินข้าวด้วยกันนะนะเขาไม่แต่อะไรวะ ลุงพลกินข้าวนะอันนี้ Fluke Fishing กินข้าวนะครับ นะต่ออันนี้ก็เป็นข้าวครับนี่ สวยงามครับ ส่วนนี้นะเดี๋ยวยังไม่ใส่มะนาวนะ นี่ ข้าวก่อนเลย อ๋อ อืม รสชาติ ขอมึง อืม ถือว่าดี ถือว่าดี หมู หมู อืม หมูนุ่ม อืม อร่อย ลองปรุงมะนาว ข้าวผัดต้องใส่มะนาวนะ ใส่มะนาว อืมข้าว อืม ร้อน อืม รสชาติก็ ไม่ได้ออกเค็มมากว่าไม่ได้ออกหวานหรือว่าเผ็ดแต่อย่างใดนะครับรสชาติก็กำลังดี ลองทำกันได้นะสูตรข้าวผัดนะ เมนูสไตล์ Fluke Fishing นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ เพียงเท่านี้แหละจบคลิปนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างผลผลงานในช่อง Fluke Fishing ด้วยนะครับกับผมเซียนฟลุกตกปลาไม่นับปากปากนะ อร่อย แล้วพบกันใหม่ ใน อี พี หน้าว่าผมจะทำอะไรกินต่อไป